สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับสู่ฝ้าย นิลุบลลำเพลิน Official ค่ะ นี่เสร็จแล้วออกมาไหว้พระแล้วพี่น้อง วันนี้มาในชุดสีชมพูหวานเจี๊ยบ
เออสวยตัวละสุด
แม่นแล้วใส่คือเนาะพอดีตัวแล้วเลยไหม คือโซเฟีย โซเฟียยืนข้างใหญ่มือนี้สูงเทอกันเป๊ะ และอีกน้อยเดียว ห่าง
กั้งเนาะ
ห่างกันบ่เกินสามเส้นน่ะ ส่วนสูงอ่ะ
ใส่เดียวกันทุกชุดเลยเนี่ย
ใช่ไหมไซส์น้องโซเฟียเลยบอกกัน
เพราะว่าเราเผื่อไซส์สองไซส์
แม่กั้ง
นี่แม่ความยาวกับพอดี
ย่าย่าจะไม่ลูกของเขา
วันนี้มาในชุดสีชมพูน้องโซเฟียค่ะ
ดีนะเขาติดแดนดีที่ลูก
แดนเซอร์แดนเซอร์แล่นไปแล่นมาเลยลูกเอาไว้หน้ารถเลย
แม่ไม่มีขวดอะไรใส่หรอแม่ ไม่อ่านั่นแหละ
ไปหาพ่อโจลูกไปซ้ำพ่อโจบ้าง
ยังไม่ได้ขึ้นไม่ใช่หรอไหวเลยหรอ
แมนซ้ำไปไปหาพ่อโจไปลูกไป
กับย่าเหมือนเดิม
เออขอพรคุณย่าว้ายทรงผมแม่มาหวานค่ะเสียเหมือน หวานเหมือนพี่ฝ้ายเลยเว้ยแต่เบิ่งพี่ฝ้ายคือจะคนมาท่านอาบน้ำ
ได้กันแล้วเด็กมาเลือดเนี่ยตาปังปังเด้อวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่วันที่สองเหรอวันที่สี่เอาไปตาปังปังเด้อเองเองเองปังปังปัง
ไป
มีน้องนั่งยังไงครับพ่อ เก้าอี้มาหน่อยบอกครับเก้าอี้นี่เป็นเก้าอี้รับแขกนะไม่ มันมีทั้งหมดสองตัวให้เอามานี่หมดทุกวันเก้าอี้เป็นเก้าอี้รับแขกไง
ชิลมาก
ปะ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 
แป๊บเดียว
รีบไปแจกตัวรีบไปแจกตัวแล้วรีบไปแจกตัวรีบไปแจกตัวรีบไปแจกตัว
ทุก ลงไม่ได้อยู่ดีค่ะไม่มีเน็ต มันเน็ตลงคลิปลงคลิปไปสามคลิปโหลดมาตั้งแต่จักคลิป อันนี้เป็นน้องที่มาออดิชั่นวันนี้เหรอคะ
ถ่ายได้ถ่ายเนี่ย
พี่สาวของ
หัวข้อ
พี่สาวฮักแพง
เป็นพี่ พี่สาวแท้ๆเลยบอก
ถ่ายบรรยากาศ
คล้ายๆว่าเป็นลูกแม่กั้งแม่เขารับงานด้วยกันไงแต่ก่อนเขาไปเป็นแดนเซอร์ด้วยกัน
อ๋อ อ๋อเป็นลูกสาวแม่กันน้ำกัน
แมนแมน
ป๊าดแม่กันสิ
ให้บ้านเดียวกัน
แม่กันสิมาเปิดสาขาในสาวหน่อยติ เอาครูเอม เห็นอยู่ ครูเอมมีบ้านดาวแม่กันสิมาเป็นบ้านหยังมาในบ้านขาวเต แม่กันจะมาเปิดสาขาในสาวน้อยเหรอเอาลูกสาวมาออดิชั่นสามสี่คนแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาวน้อยเพชรบันแพงครับ นี่นะครับ
ไปสะดุ้ง
พี่น้อง
ไปสะดุ้งแล้วกดไทยเมื่อกี้
ว่าเมื่อไปหาน้องฮักแพง
อะไรวะ อีกกดแห้งโพด
เพิ่นว่าเพิ่นมีเอื้อย วันนี้สาวน้อยเนี่ยมันเล่นมันเล่นมื้อนี้มันเล่นอยู่ระยองครับ ได้ยินข่าวว่า
อันเพิ่นก็ไปบอกกันอยู่ไก่แต่ก็ว่า
อยู่หลังเวที
ยับเขาไปอีก
วันนี้พอจูมาว่าผู้สาวมาแล้ว
เออ
เป็นผู้ใดมาใส่ครับเดี๋ยวมาถามสัมภาษณ์
เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อเจ้ากอ ไม่ยเป่าแล้วก็ขยันเอียบสูตรมาใส่เนาะสู สูตรเกาหลี เกาหลีเกาเอล
ให้เนี่ยว่าเป็นเสือกัน
แอนอยู่ เอิ้นน้ำน้ำมาเท่าไรยินบอก
น้องเปีย ปกติเรา
บ่รู้เลยน่าจะ น่าจะอายุหลายกว่า
ว่าเพิ่นว่าคือว่าฟังมามีใหญ่มีใหญ่บ่นึงเพิ่นมีแต่นำเพิ่นนำเสนอดีๆแต่แกมือมาสมัคร
โอ้ยมันมีอดการฝากหมู่พี่น้อง
ครับ
ฝากด้วยฝากด้วย
เออมันมาฝากเอื้อย
กันตลอด โอ้นี่ น้องฮักแพงมาวันนี้ในลุก ในลุกฉ่ำเลยครับ
เพิ่นมาฝากเอื้อยกับพ่อโจเพิ่นมาบอกดีๆว่าซั่นพ่อโจว่า
พี่แบงค์พี่แบงค์แต่งหน้าให้
คนละลุกนะครับกับเมื่อคืนเมื่อคืนก็น่ารักไปอีกแบบ หมายถึงว่าไปน้ำงานนี่จะไปน้ำกันสองคน อ๋อเอามานี่คือได้แยกกันมานี่ไปเถอะ พี่สาวครับ สาวน้องฮักแพง
อ๋อ
วันนี้เลขขึ้นมาอยู่นี่จะได้บัดนี้มาอยู่ระยอง
สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดค่ะใจเย็นๆเด้อค่อยบอกค่อยจากกันพี่น้อง
หมายถึงว่าไปเต้นน้ำกันว่าเต้นทั้งรองบ่หรือรองอย่างเดียว
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับ ลูกพี่ลูกน้องที่ว่า
นี่เรามาดูบรรยากาศนะคะบอสโจกำลังสัมภาษณ์สองพี่น้องนะคะ นี่คือน้องที่
แพงอันนี้คือพี่สาว
อ่าบอสกำลังเฮ็ดคลิปจ้า
ทั้งน้องฮักแพงนี่ก็ต้องไปน้ำกันคือแค่เป็นแดนเซอร์แม่นบ่
เราเข้ามาได้ยินดอกเปิ้นบอกอีหยังกัน แต่คอนเทนต์ของบอสนะคะเข้ากับทายอยู่ไกลๆจะภาพบรรยากาศภาพรวมนะคะ
นี่บอสโจกำลังสัมภาษณ์
เดี๋ยวคุณฝ่ายมาอ่านคอมเมนต์เด้
เพราะว่าตอนน้องฮักแพง
อ
ทักมาสมัครเขา
ฝาก สามพันเจ็ดร้อย ท่านทางไลฟ์สดนะคะ ฝาก
ส่วนมากเขาเอาไป
สามพันเจ็ดร้อย ท่านทางไลฟ์สด วันนี้ไลฟ์สดคนเบิ่งหลายแฮงพี่น้อง คนน่ะคนเบิ่ง สามพันเจ็ดร้อยค่ะ
มีพื้นฐานคือการเป็นแดนเซอร์
จ้า
เอ้ยลองเพลงบ่ปานใด
สู่เนาะจ้า
สู้คัก
ป้าสู่ให้
เฮ็ด
อันนี้ไล่เพียงไล่ช่อง
เอ้ย คนว่าเอ้ยมันเก่งเนาะคนว่าเก่งคนว่า
ระเบิด Official เอ่อ YouTube
เอาจะว่าเอ้ยดูกับเสียงดีกันพะนะเพิ่นว่าเออ
อันนี้เฮ็ดคลิปแต่ว่าลงไปสามคลิปแล้วมื้อนี้บ่ทันได้โหลดได้จักคลิป
เอาน้องเปีย ลองเบิ่งดูเอา สิลองเพลงยังขนาดยัง
นี่จะโชว์เสียง
ลูกพี่ลูกน้องมีคนคิดเหมือนกัน
สาวน้อยเพชรบ้าน
ชมทุกช่องยกเว้นการใช้
ฮะ
ชมทุกช่องยกเว้นการใช้
โอ้ย
เพราะว่ากันดีเลย
ใจเย็นพี่น้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จากว่าเป็นลมหนาว หรือลมอย่างน้อ แม่ป่า มาคือป่าดอกพันเล สาวนาหัวใจเละ
เนี่ยออกชิ้นพร้อมลูก
บ่าวดอกคนไกล เขามีหลายใจ
อันเปา ถามเลยเมียว่ายิ้มข้างไรเมีย
เออเขาชินเด้
ปล่อยลม
สุดๆน้องชื่ออะไรนะคะน้องเบียร์ น้องเบียร์นะคะเป็นรุ่นพี่ที่เคยร่วมงาน
รับ ซ่าดิเพลงซ่าดิ
ไปร่วมงานกับน้องฮักแพงนะคะ วันนี้มาออดิชั่นหลังเวทีเฮาค่ะพี่น้อง เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนกันแล้วกันค่ะให้พี่น้องเบิ่งพอสังเขปค่ะ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ค่ะเป็นกำลังใจพวกเขาไว้น้ำในกันแล้วกันฮักกันอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ